ช่วย พี่สาวเก็บข้าวไร่ค่ะ คืออยากให้พี่ๆเนี่ยได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศ ในข้าวไร่สวยๆได้กลิ่นไอข้าวหอมๆแบบนี้มากๆเลยนะ แล้วข้าวไร่เนี่ยจะอร่อยกว่าข้าวในนาอีกนะ
เกี่ยวข้าวก็สนุกมากเลยนะครับ ดู
แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยค่ะ
ต่อแต่ก็หอมอร่อยกรอบ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้องฝนก็ จะพาพี่ๆนะคะ ชมวิวธรรมชาติสวยๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมา เกี่ยวข้าวไร่กันแล้วนะคะบนดอยเนี่ยตอนนี้คือข้าวเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มเหลือแล้วค่ะ แล้วก็พอที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือจะมีข้าวไร่ค่ะข้าวไร่เนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ละที่มองไปทางซ้ายทางขวาคือข้าวเลื้อนเต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศคือหลานล้านวิวเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะนี่ขนาดน้องฝนก็คือจะเป็นข้าวไร่ที่สุกหมดแล้วนะคะ วันนี้น้องฝนก็มาช่วย พี่สาว เก็บข้าวไร่ค่ะนี่เราต้องเกี่ยวให้หมดเลยนะคะ ที่เหลือๆอยู่ด้านหน้าน้องฝนนี่คือข้าวไร่ทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากแล้วก็บวกกับบรรยากาศด้วยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ คืออยากให้พี่ๆเนี่ยได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศ ในข้าวไร่สวยๆได้กลิ่นไอข้าวหอมๆแบบนี้มากๆเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยกันเก็บข้าวไร่ก่อนค่ะ น้องฝนก็จะเลิกเกี่ยวข้าวไร่แล้วนะคะข้าวไร่ที่นี่คือสวยมากเลยค่ะนี่เนี่ยหนึ่งปีนี้ก็คือมีแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเลิกเก็บเกี่ยวกันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางนี้หรือว่าฝั่งนู้นก็มีหลายๆที่เลยนะคะ ที่ชาวบ้านเขากำลังเลิกเก็บเกี่ยวกันนะคะ แต่การเกี่ยวข้าวไร่เนี่ยน้องฝนว่ายากกว่าการเก็บเกี่ยวที่นาอีกนะคะ ที่นาเนี่ยเราเกี่ยวแล้วก็เราวางเลยใช่ไหมคะ แต่ข้าวไร่เนี่ยไม่ใช่ค่ะถ้าเราเกี่ยวมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ต้องมัดเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเอาไปกองอย่างเนี้ยแล้วเวลาที่เราไปตีนะมาจะง่าย เวลาเก็บเวลาขั้นตอนนั้นนะคะดูแต่ว่าเดี๋ยวเรามารอดูนะคะ นี่คือขั้นแรกของน้องฝนนะคะการเกี่ยวข้าวไร่ค่ะข้าวไร่ที่นี่คือสวยมากเลยนะคะ ดูไม่เข้าค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่คือ เหลือเต็มที่แล้วนะคะพอให้เราได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ นี่คือไม่เข้าเนี่ยเต็มแล้วก็มีน้ำหนักดีมากๆเลยค่ะ นี่คือกว้างไปนุ่งเลยวันนี้เราจะช่วยการทวารนะคะ แล้วก็มีอีกก็คือพี่ๆด้านนาค่ะล่ะที่น้องฝนเขาก็กิวอยู่มี6คนค่ะ ดูว่าน้องฝนเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดนะคะ งานนี้แต่เราก็ต้องฝึกค่ะ อะไรที่เราไม่เป็นเราก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นค่ะมีพี่ชายนี่ก็เป็นอยู่นะคะ เพราะว่าพี่ชายเนี่ยเขาเคยเกี่ยวแล้ว แต่น้องฝนก็ยังนั่นแหละเกี่ยวเป็นไหม
มาไม่เคยเกี่ยวเลย
เกี่ยวเป็นแต่ว่าเวลามาสิมันยาก เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ดูว่าเรามาเกี่ยวข้าวไร่ข้าวแรกเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวให้น้องนาหลานะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆในวันนี้ให้ได้รับชมไปเรื่อยๆ อันนี้คือน้องฝนเกี่ยวข้าวในข้าวไร่วิวหลักล้านเลยค่ะ เกี่ยวข้าวด้วยกันนะคะ เกี่ยวแบบนี้เนี่ยจะได้กลิ่นไอของข้าวที่หอมหอมค่ะ แล้วข้าวไร่เนี่ยจะอร่อยกว่าข้าวในนาอีกนะ นี่เนี่ยมันจะแย่อยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ก็คือเราก็ต้องถ้าเราเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมัด อย่างนี้ค่ะ นี่
จะน้อยจะเชื่อเรีย
อันนี้คือไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวอะไรนะ แต่ใช่ไหมสมกแหละ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าค่ะ ลืมไปเลยแล้วเนี่ย แต่แล้วก็เราก็วางไว้อย่างนี้เลย ว้าว สวยมากเลยข้าวอ่ะ เม็ดข้าวสวยมาก เกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห เกี่ยวอันนี้ก็คมคมเหลือเกิน นาราบอกว่าอดใจไม่ไหวนะคะ ลงมือซะเองเลยค่ะ นี่นี่นี่เป็นยังไง อย่าให้น้องนาราต้องลงมือนะคะ ถ้าได้ลงมือแล้วเนี่ยจะไม่ปล่อยค่ะ เพราะว่าอยากจะเกี่ยวแล้วก็อยากจะเกี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยเราเกี่ยวจนจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่า พี่ๆนาๆเขาก็มากัน6คนเนาะเยอะแล้วก็รวมเราด้วยก็ประมาณ10กว่าคนแล้วค่ะ นี่ คือเกี่ยวข้าวไร่ค่ะ ข้าวไร่เนี่ยจะยากตอนที่มัดเนาะ
มะใช่มะนี่ นี่จะหมูแบบนี้นะคะ
มาปืนละ เอ๊ะ
<laughs> ได้อยู่ส่วนนี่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 เขาให้กำลังใจเป็นยังไง เอาน้ำมาให้ดื่มใช่ไหม
ใช่นี่เลยค่ะ น้ำเย็นๆจากน้องนามูนะคะ
โอ้คิดว่า
กินแล้วจะติดใจชั่วชีวิตเลยค่ะ
<laughs> จะเป็นน้ำอารมณ์ถึงน้ำเปล่าเนี่ย
น้ำเปล่าค่ะ
แต่ร้อนๆเนี่ย
อ๋อ
เอาดื่มน้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่ หน้าโรนี่ไปซื้อไม่ได้
<laughs> อันนี้ไกลจากหมู่บ้านนะคะแล้วก็วิวก็ส่วยๆไปเดี๋ยวเราไปให้น้องนาราดื่มน้ำก่อนไปดูแล้วน่าจะเหนื่อยแล้วมั้ยเนี่ย
ใช น่ารักกินแล้วจะติดใจเลยนะนี่น้ำ
เหนื่อยหรือยัง
ไปเลยเดี๋ยวอันนี้มาอันนี้ก็
มาอันนี้ก่อนนะลาบอก เดี๋ยวจะมัดเข้าก่อน
มาหุงข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่ เอามัด กะแต่ด้วยนะ แฮะ
อัมมากุตลา
<laughs> เอาเป็นยังไง
คนเยอะด้วยนะวันนี้
เอล่า
ใช่ดื่มน้ำไปเลยค่ะแล้วร้อน
นี่
อืม
เป็นไงติดใจอย่างที่นารามู
ไม่ล้อค่ะเยอะมาก
<laughs> น้ำเย็นๆก็ต้องเย็น
อ่ะ
ใช
อยู่แล้ว
่
อานาโมเราไปให้พี่เขาข้างล่างด้วยไป
อืมดีสดชื่นมากเลยค่ะ แฮะ
<laughs>
我赶紧把我割了，我赶紧把我割了。
นะไปเรื่อยๆไป ครั้งแรกเกี่ยวข้าวก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะน้องชัยเนี่ยยังไม่เคยเกี่ยวข้าว
ฮะ
โอ้ยย
เลยค่ะ เนี่ยครั้งแรกเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
เกี่ยวข้าวก็สนุกมากเลยนะครับดูข้าวอย่างนี้
<laughs> สั่งได้ทุกที่ทุกเวลา
ดู ตอนแรกนี่ยากหน่อยแต่ทำไปทำมาเนี่ย
จะง่ายหน่อยใช่ไหม
ง่ายๆ
อ๋อ
เชียว
ง่ายๆเนาะ
นี่ มาอย่างนี้เลย ต้องมาดีๆนะถ้าไม่มาดีๆเวลา เกะหลุหมดเลย
ต้องเกี่ยวแล้วก็มาไว้แล้วก็เวลาเรียนก็เรียงให้เป็นแถวอย่างนี้ค่ะ
นี่ เวลาเลียก็ไม่ให้ติดกันนะถ้าติดกันนี่เดี๋ยวจะไม่แห้งนะครับ
ค่ะต้องอันนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
บานไว้เนาะค่อยๆเกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยว
เอาล่ะ
ถ้าแล้วก็เกี่ยวไปเดี๋ยวเรา ไปชมข้างล่างเขาค่ะคนที่เขาเกี่ยวเป็นกันค่ะนี่คือมือใหม่นะคะส่วนนี้ข้างล่างเขาเกี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่ามีใครบ้างนะวันนี้เนี่ย บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะนี่วันนี้ก็หลายๆคนนะคะที่เขากำลังเกี่ยวอยู่นะคะนี่คือนั่งเขาเกี่ยวเป็นค่ะส่วนน้องฝนก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ค่ะ มจ้าชิละเนาะ มจ้าชิละ
们咋是家？们咋是家？人这个呗，这个大家们。啊，咱们别的这个嘛，这吃个个嘛不要过这大家个呗。
ที่นี่เข้า
咱们个大家，这个大家，这个嘛大家。
ข้าวสวยมากเลยค่ะ
ฮันละแม่ฮันละแม่จะกระดาษแม่
ใครกันส้มจ้าชิละ
เนี่ยกูอย่าที่นี่มันทับที่กับที่เจ้าเลยกูเลยตั้งที่เจ้าป่าแล้ว
แดดร้อนนะเขาบอกว่าแดดก็ร้อนหน่อยนะคะเป็นชาวนาก็แบบนี้แหละค่ะ
你就会有错开了你，我是我们的头发把没有发，哎，弄把哈白用，哎，我们他妈个那下。
บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะแดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยยังไม่มีแดดเลยค่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาเราแต่ก็ได้แล้วนะคะคืนหนึ่งค่ะ วันนี้เนี่ยไม่ถึงหนึ่งวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะข้าวไร่เนี่ยมันจะเกี่ยวง่ายกว่าข้าวนาค่ะ แต่มันยากอยู่ตรงที่ว่าตรงมัดเนี่ยค่ะ มันจะเสียเวลาตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มาเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่นานค่ะเดี๋ยวรอหน่อยนิดนึงถือว่าวันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มาเกี่ยวข้าวไร่มาช่วยเขาค่ะ ก็ เหงื่อออกหน่อยนิดเหงื่อออกหน่อยนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สนุกดีนะคะ เกี่ยวข้าวไร่แบบนี้คือเพราะน้องฝนเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มออกดวนแล้วเหมือนกันค่ะ ที่น้องฝนปลูกไว้ที่บนบ้านนะคะ ยังไม่ได้เกี่ยวนะ ถ้าเกิดได้เกี่ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องฝนก็จะถ่ายให้ดูปีนี้น้องฝนไม่ได้ทำนานะคะ พี่ๆหลายคนคิดว่าน้องฝนก็ทำนาด้วยปีนี้ไม่ได้ทำนาน้องฝนก็ช่วยพี่น้องไปแบบนี้ค่ะ ที่ไหนมีให้เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปช่วย แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมแบบนี้ค่ะ เข้าไร่ด้วยเข้านาด้วยค่ะ เข้าไร่เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็ไม่เข้าเขาดีมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยเคยใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่านะคะ เกี่ยวข้าวแบบนี้กับครอบครัวค่ะ วิถีชีวิตคนดอยก็แบบนี้นะคะ ตามฤดูกาลค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วค่ะ น้องฝนก็จะต้องไปทำกับข้าวแล้วนะคะ และตอนนี้คือพี่ๆเขาก็กำลังเก็บอยู่นะคะด้านข้างเนี่ยค่ะเหลือแค่นิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวรอพี่ๆเขากันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้กินด้วยกันนะคะ ไปที่นี่มีบ่อปลาด้วยนะคะ พี่ๆจำได้หรือเปล่าคะก่อนนู่นนะคะ ที่น้องฝนเคยพาพี่ๆนะคะมาตกเบ็ดที่นี่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ตกแล้วค่ะ เพราะว่าแดดก็ค่อนข้างร้อนมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันไปทำเมนูอร่อยๆกินดีกว่าค่ะ
เอาน้องนามูไปไหนมา
นี่เมื่อกี้ใช่ไหมน้องนามัวไปตามน้ำมาที่ข้างล่างนู่น แล้วก็เห็นต้นแตงกวาด้วยแล้วก็นี่เก็บแตงมาด้วยสองลูกใหญ่ๆเลย
โอ้ย
แตงเข้าไร่นะคะสวยมาก นี่เดี๋ยวไปตามส้มตำกินหน่อยนะล่ะ
ค่ะ
วันนี้น้องฝนจะทำเมนูก็คือตำแตงนะคะนี่อย่างแรกค่ะเราก็ตำพริกกับกระเทียมค่ะก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะใส่นี่นะคะ ใส่ผงชูรสเข้าไปหน่อยนิดนึงน้องรามูเนี่ยเมื่อกี้ไปเก็บแตงมาค่ะ เจอบะเอิญมากเลยค่ะ เจอแตงใหญ่ๆสองลูกเลย แล้วก็ตำแตงกินเลยค่ะ พริกกระเด็น ตามเดี๋ยวเราตำพริกให้ละเอียดก่อน แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูตำแตงของน้องฝนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ร้านเขาขายหรือเปล่าค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่กะปินะคะ น้องฝนไม่ใส่ปลาร้าเพราะว่าน้องฝนไม่กินปลาร้าค่ะ ใส่กะปิแทนค่ะ ตามให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยน้องฝนจะ ยำในกะละมังนะคะจะคนในกะละมังเพราะว่าอันนี้เนี่ยโคกของน้องฝนเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่ค่ะ เราก็เลยไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวเราจะสับแต่แล้วก็เดี๋ยวเรามายำในกะละมังดีกว่าค่ะ น้ำละลายเลยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยอ่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะกลิ่นของเราก็เริ่มหอมมากๆแล้วค่ะ นี่คือตำแตงนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ง่าย ๆค่ะ ได้แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็จัดสถานที่สวยๆน่ากินข้าวกันเลยค่ะ กับข้าววันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็มีหลายๆเมนูเลยค่ะ มีเมนูยำด้วยนะคะยำหมี่เหลือค่ะ แล้วก็มีหมูทอดนะคะ แล้วก็มีตำแตงของน้องฝนค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้พี่ชัยชิมนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกินพร้อมกันเลยค่ะมาว่าหิวข้าวแล้วนะคะท้องเนี่ยร้อนจ้อนๆแล้วค่ะไปเดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะโอ้โหคือ
อร่อย
วันนี้เนี่ยเมนูแต่ละอย่างก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะยังไม่ได้ชิมเลยบอกว่าอร่อยได้ยังไงเนี่ยเราก็ต้องชิมก่อนสิ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวกินพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อกี้เนื้อหมูทอดนะคะน้องฝนไม่ได้เตรียมมาหรอกแต่ว่า <laughs> พี่สาวเขาทำมาให้ค่ะกินด้วยกันนะคะ
ตาแต่ก็หอมอร่อยกรอบ
กรอบอร่อยใช่ไหมใช่
ใช่
เพราะว่ามันสดๆไงมันกรอบแล้วก็มันจะหอมอ่ะ
น้องนามูไปเก็บมาเอยะเย
ไม่เป็นไรหรอก
อร่อยแบบเนี้ยเหรอ
วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวใช่ไหมถือ ไปหาไปเดินเที่ยวชมสวยๆเนี่ยเจออะไรบ้างเมื่อกี้
ใช่ อะไรนะ
ได้เจออะไรบ้างนะไปเดินเที่ยวสวน ข้าวไร่อ่ะ
เจอสัตว์หลายอย่างเลย แล้วก็แม่น้ำก็สวยมาก
มีแม่น้ำที่ไหน
ไม่ใช่น้ำห้วยพูดผิด
น้ำห้วย <laughs> แม่น้ำห้วยนะคะไม่ใช่แม่น้ำค่ะ แตงก็อร่อยเนาะแต่นี่คือแตงแตงดอยกับแตงในเมืองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะแตงดอยเนี่ยมันจะมีรสชาติความหอมกว่าแตงที่เขาปลูกทั่วไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ลูกมันจะใหญ่ด้วยนะคะ
ได้เลยตอนเรื่อง
สดๆค่ะ อร่อยมากเลยเนาะ
นุ่มเดียวไม่เอายัดเดียว อร่อย
อร่อยแบบนี้แหละ
กินข้าวก็อีกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ต้องไปเกี่ยวข้าวต่อนะคะ ข้าวไร่ยังไม่หมดค่ะและเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ไปลุยไปพร้อมกันเลยค่ะ เติมพลังแล้วนะคะ แล้วก็ลุยไปทำงานต่อค่ะ เกี่ยวข้าวไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้พี่ๆเขาก็เก็บข้าวล่างอยู่นะคะ น้องฝนก็เก็บข้าวโพดค่ะ เกี่ยวไปแบบนี้เลยค่ะ แดดร้อนหน่อยนิดนึงนะคะ กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาเนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้าวนาข้าวไร่ก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ เกี่ยวข้าวไร่ก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห คือนานมากเลยนะคะ กว่าจะเสร็จค่ะ อันนี้เรามาตั้งแต่ตอนเช้าๆนะคะ ตั้งแต่8 โมงตอนนี้ก็3 โมงเย็นแล้วค่ะ เราเสร็จพอดีนะคะ โล่งไปหมดเลยค่ะ สบายใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวข้าวไร่วันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดที่เราไปกินนะคะ โอ้โห ไม่ง่ายเลยค่ะ น้องฝนบอกก่อนเลยนะคะว่ามันเหนื่อยมากเลยนะคะ ชาวนาก็ ปลูกข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คือกว่าจะได้เม็ดแต่ละข้าวอย่างนี้เนาะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็แดดร้อนแล้วก็มีหลายขั้นตอนอีกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยแต่น้องฝนบอกก่อนว่าข้าวดอยเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนที่ได้กินแล้วเนี่ยติดใจแน่นอนเลยค่ะน้องฝนก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนรับชมคลิปให้สนุกค่ะ แล้วก็รอดู EP ต่อไปนะคะจะหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วตากแดดแล้วเนี่ยเราจะมาทำอะไรต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชมคลิปน้ำฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย